างฟ้าสิพายาว
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องเห็นภาพน้องอุ๋งอิ๋งล่าสุดหรือยังครับบอสโจเราก็ได้โพสต์ภาพลูกสาวเรานะครับเราก็ว่าลิซ่าน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้มีเพจคนลูกทุ่งนะครับ พี่น้องเพจนี้นะครับ คนลูกทุ่งเพิ่นก็ได้เอาภาพน้องอุ๋งอิ๋งกับลิซ่ามาประกบกันนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำแฟนอึ้งเปิดตัวลิซ่าน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องว่าจังใดครับ คือกันบ่ครับสำหรับภาพน้องอุ๋งอิ๋งภาพนี้ก็น่าสิเกี่ยวกับเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะครับ พี่น้อง เพราะว่านายห้างโจเรามักสร้างกระแสให้มันดังก่อนแล้วก็จังเปิดวงจังซี่นะครับ คิดว่าเปิดวงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ยิ่งใหญ่อลังการอีหลีครับแท้ๆนะครับ พี่น้องเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอมสโลแกนของนายห้างโจนะครับ มาฟัง เอฟ ซี เพิ่นคิดเห็นว่าจังใดนะครับ กับโพสต์นี้ของนายห้างโจ เอฟ ซี เพิ่นก็ถึกใจไปกว่า เก้าพันสามร้อยหกสิบสี่ แล้วก็คอมเมนต์อีก เจ็ดร้อยสี่สิบหก คอมเมนต์แชร์ แปดสิบสี่ เทื่อนะครับ คอมเมนต์แรกเพิ่นว่าจังใดผมสิอ่านให้ฟังนะครับ แว็บแรกตกใจว่าแม่นอีหลีเพิ่นว่าคอมเมนต์นี้นะครับ ผมก็สิเอาคอมเมนต์บางคอมเมนต์เท่านั้นนะครับ อ่านให้พี่น้องได้ฟังนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นก็ว่าลิซ่าเพชรบ้านแพง คอมเมนต์นี้เพิ่นก็ว่าว่อนโซเชียลเลยตอนนี้ลิซ่าน้อยปาดคือลิซ่าแท้เพิ่นว่า ครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงกะอีกบ่กี่มื้อแล้วนะครับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็สิเปิดวงโชว์ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างคักแท้ๆนะครับนายห้างโจเล่ารับประกันความยิ่งใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพง